ชีวิตก็เหมือนแม่น้ำที่ไหลเรื่อยไป บางครั้งก็ราบเรียบใสสะอาด บางครั้งก็เชี่ยวกรากด้วยกระแสที่คาดไม่ถึง ช่วงเวลาเหล่านั้นคือบททดสอบอันลึกซึ้งที่เชื้อเชิญให้เราสำรวจความแข็งแกร่งภายใน เมื่อโลกหมุนพลิกผันไปในทางที่เราไม่ได้เตรียมใจไว้ เราจะยืนหยัดได้อย่างไร มนุษย์เรามักโหยหาความมั่นคง และคุ้นเคยการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไม่คาดฝัน มักสร้างความรู้สึกไม่มั่นคง หวาดกลัว และสับสนในจิตใจ เราพยายามยึดติดกับภาพเดิมๆที่เคยรู้จัก ปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงใหม่ที่ปรากฏตรงหน้า ความขัดแย้งภายในนี้เองที่บ่มเพาะความเครียดและความทุกข์ให้กัดกินหัวใจ แต่แท้จริงแล้ว การยอมรับว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป คือก้าวแรกสู่การปลดปล่อยพันธนาการทางอารมณ์ เราต้องทำความเข้าใจว่า โลกไม่ได้หยุดนิ่ง และเราเองก็เช่นกัน การปรับตัวไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการค้นพบเส้นทางใหม่ท่ามกลางความท้าทายที่รายล้อม มันคือการค่อยๆ คลายกำมือจากอดีต และเปิดใจรับความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในปัจจุบัน บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าสูญเสียไป อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยมองเห็น ฉันรู้จักคุณลุงท่านหนึ่งชื่อลุงสมศักดิ์ ท่านใช้ชีวิตทั้งชีวิตในการทำไร่ทำสวนบนที่ดินผืนเดิมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ทุกเช้าค่ำคือภาพเดิมๆ คือความสุขและความคุ้นเคย กระทั่งวันหนึ่งเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ทำให้ไร่สวนที่ลุงสมศักดิ์ทุ่มเททั้งชีวิต ต้องจมอยู่ใต้น้ำสิ้นเนื้อประดาตัวในชั่วพริบตา แรกๆ ลุงสมศักดิ์จมดิ่งในความสิ้นหวัง ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรอีกแล้ว แต่ด้วยกำลังใจจากคนรอบข้าง และการพยายามมองหาทางออกเล็กๆ ลุงสมศักดิ์จึงตัดสินใจเปลี่ยนมาทำประมงน้ำจืดเล็กๆ ที่เหลือจากภัยพิบัติ ท่านเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดจากศูนย์ ในช่วงแรกมันยากลำบาก แต่ความพยายามและความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ทำให้ลุงสมศักดิ์สามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีพ และครอบครัวได้อีกครั้ง แม้จะไม่เหมือนเดิม แต่ลุงสมศักดิ์บอกว่า ท่านกลับพบความสงบและอิสระในการใช้ชีวิตแบบใหม่ที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ท่านได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการถูกบังคับให้ปล่อยมือจากสิ่งเก่าๆ ก็อาจนำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า แนวทางในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จึงเริ่มต้นจากการฝึกฝนจิตใจให้ยืดหยุ่น 1 คือ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอย่างเต็มที่โดยไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะเศร้า โกรธหรือกลัว จงยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติ 2 คือ มุ่งเน้นสิ่งที่ยังควบคุมได้ ไม่ใช่สิ่งที่เสียไปแล้ว การเปลี่ยนโฟกัสจะช่วยให้เรามีพลังในการก้าวต่อไป 3 คือ หาหลักยึดเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก เพื่อสร้างความรู้สึกมั่นคงท่ามกลางความผันผวน 4 คือ มองหาโอกาสในการเรียนรู้หรือเติบโตจากสถานการณ์นั้นๆ บางครั้งบทเรียนที่สำคัญที่สุดมาในห้วงเวลาที่เราไม่คาดคิด สุดท้ายคือ การเปิดใจพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ การแบ่งปันความรู้สึกช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แท้จริงแล้ว ความเปลี่ยนแปลงคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และความสามารถในการปรับตัวของเรา มันหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้น และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นในทุกมิติ ขอให้เราทุกคนจงกล้าหาญที่จะก้าวผ่านทุกกระแสของชีวิต ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและจิตใจที่ยืดหยุ่น โลกมักเสนอภาพกว้างๆ เพียงชำเลืองมอง ผ่านความประทับใจชั่วครู่ แต่ใต้พื้นผิวมักมีผืนผ้าซับซ้อนยิ่งกว่ารอคอยให้เราคลี่คลาย เรามองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นกุญแจสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งไปบ่อยครั้งเพียงใดกันหนอ ชีวิตปัจจุบันเร่งรีบ จนเรามักมองเห็นแต่สิ่งผิวเผิน ได้ยินแต่เสียงก้องกังวาน และตัดสินสิ่งต่างๆ อย่างรวดเร็วกันหนอ การไม่ได้เห็นอย่างแท้จริง ไม่ได้หมายถึงการมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่การรับรู้ด้วยหัวใจ ทำความเข้าใจเจตนาซ่อนอยู่ ความเจ็บปวดที่ไม่ได้เอ่ย หรือความหวังที่ยังไม่กล้าเผย การมองข้ามสิ่งเหล่านี้บ่อยครั้ง สร้างกำแพงแห่งความเข้าใจ ก่อช่องว่าง และทำให้ความสัมพันธ์ร่อยหรอ เราอาจคิดว่าเข้าใจสถานการณ์ หรือตัวบุคคลนั้นถ่องแท้แล้ว เพียงเพราะได้ยินคำพูด หรือเห็นการกระทำบางอย่าง แต่บ่อยครั้งที่ถ้อยคำและการกระทำเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งลอยพ้นผิวน้ำ ทว่าส่วนใหญ่กว่าและมีความหมายกว่า กลับจมอยู่ใต้น้ำ รอคอยให้ใครสักคนดำดิ่งลงไปค้นหา เรื่องลุงสมศักดิ์กับหลานสาววัยรุ่นน้องฟ้า ทั้งคู่มักถกเถียงเรื่องการใช้เวลาหน้าจอ น้องฟ้ามองว่าลุงหัวโบราณไม่เข้าใจโลกออนไลน์ ส่วนลุงสมศักดิ์หงุดหงิดกับการที่หลานจมอยู่กับโทรศัพท์ ไม่สนใจคนรอบข้าง บรรยากาศบ้านตึงเครียดขึ้นทุกวัน จนวันหนึ่งที่ไฟฟ้าดับ น้องฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต เธอจึงปรับทุกข์กับลุงอย่างไม่ตั้งใจ เล่าความโดดเดี่ยวที่ต้องอยู่ไกลพ่อแม่ และโลกออนไลน์เป็นเหมือนเพื่อนที่ทำให้เธอเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ลุงสมศักดิ์ซึ่งตั้งใจฟังอย่างไม่เคยทำ ได้ยินน้ำเสียงสั่นเครือ และความรู้สึกแท้จริงของหลาน ไม่ใช่แค่คำพูดท้าทายที่เคยได้ยิน ลุงเข้าใจว่าหลานไม่ได้ติดโทรศัพท์เพราะไม่รับผิดชอบ แต่เพราะความเหงาและต้องการเป็นส่วนหนึ่ง การสนทนาคืนนั้นเปลี่ยนมุมมองทั้งคู่ พวกเขาไม่ได้หยุดถกเถียงเรื่องหน้าจอ แต่เริ่มหาทางออกร่วมกันบนความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การฝึกฝนที่จะเห็นและได้ยินอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากความตั้งใจหยุดพัก ความเห็นตนเองชั่วขณะ เปิดใจกว้าง จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ ลองใช้เทคนิคการฟังแบบตั้งใจ ถามคำถามปลายเปิด กระตุ้นให้ผู้พูดแสดงออกถึงความรู้สึกภายใน ไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริง สังเกตภาษากายและน้ำเสียงที่มักเผยความจริงซ่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือมอบพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้คนเปิดเผยตัวตนที่เปราะบางได้ โดยปราศจากคำตัดสิน ในโลกที่เต็มด้วยความซับซ้อนและข้อมูลมากมาย การมองเห็นและรับฟังด้วยหัวใจคือพลังที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การสะสมข้อมูล แต่คือการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของผู้คน การลงทุนในความเข้าใจนี้ไม่เพียงช่วยคลี่คลายความขัดแย้ง แต่ยังสร้างสะพานแห่งความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความผูกพันแน่นแฟ้นในทุกความสัมพันธ์ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ไม่ใช่การแก้ปัญหาให้ใคร แต่คือการมองเห็นพวกเขาอย่างที่พวกเขาเป็น และรับฟังเรื่องราวด้วยความเคารพอย่างแท้จริง
บางครั้ง ท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมของโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เรากลับโหยหาบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าแค่การได้ยิน เราได้ยินถ้อยคำ ประโยค เรื่องราวต่างๆ ทว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราได้ฟังอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่รับรู้ข้อมูล แต่เป็นการเปิดใจรับฟังด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม การฟังที่ไม่ใช่รอจังหวะจะพูด แต่คือการโอบรับความรู้สึกทั้งหมดที่อีกฝ่ายกำลังสื่อสารออกมา นี่คือศิลปะที่ละเอียดอ่อนและทรงพลัง ศิลปะแห่งการฟังอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและสิ่งรบกวน การฟังที่แท้จริง คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ความคิดและความรู้สึกได้ไหลเวียนอย่างอิสระ เมื่อเราฟังอย่างตั้งใจ เรากำลังมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่ง นั่นคือการมีอยู่ของเราอย่างสมบูรณ์ เรากำลังบอกอีกฝ่ายว่า คุณมีความสำคัญ คุณคู่ควรที่จะได้รับการรับฟังและเข้าใจโดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ การฟังแบบนี้จะช่วยก้าวข้ามกำแพงแห่งความเข้าใจผิด สร้างสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และยังรวมถึงการฟังเสียงเล็กๆ ภายในตัวเราเองด้วย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่การเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง ลองนึกถึงเรื่องราวของนภาและอรุณสองเพื่อนซี้ที่รู้จักกันมานานหลายปี นภามักจะเป็นที่ปรึกษาที่เก่งกาจคอยให้คำแนะนำที่เป็นเหตุเป็นผลแก่อรุณเสมอ แต่อรุณกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไป วันหนึ่ง อรุณมาหานภาด้วยน้ำตาคลอเบ้า เล่าเรื่องความสับสนในชีวิตที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง ปกตินภาคงจะรีบคิดหาทางแก้ แต่ครั้งนี้เธอกลับเลือกที่จะทำเพียงแค่เงียบฟัง ปล่อยให้อรุณได้ระบายทุกความรู้สึกออกมาอย่างไม่ขาดสาย นภาเพียงแค่มองตาอรุณ พยักหน้าเป็นครั้งคราว ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการขัดจังหวะ มีเพียงการรับฟังที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ เมื่ออรุณพูดจบ เธอถอนหายใจยาวๆ แล้วพูดขึ้นว่า เธอรู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร เธอเพิ่งเห็นทางออกเมื่อได้พูดทุกอย่างออกมาโดยที่ไม่ถูกขัดจังหวะ ไม่ถูกตัดสิน และได้รับการรับฟังอย่างแท้จริงจากนภา นั่นคือช่วงเวลาที่นภาเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้ใครสักคน ไม่ใช่คำตอบที่ชาญฉลาด แต่คือพื้นที่แห่งการรับฟังที่บริสุทธิ์ เคล็ดลับที่จะช่วยให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้จริงมีดังนี้ 1. ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ สบตาผู้พูดและแสดงท่าทีที่เปิดใจ 2. ชะลอการตัดสิน ยอมรับความคิดและความรู้สึกของอีกฝ่ายโดยไม่ตีความหรือวิพากษ์วิจารณ์ 3. ถามคำถามเพื่อความเข้าใจอย่างแท้จริง แทนที่จะถามเพื่อโต้แย้ง 4. สรุปสิ่งที่คุณได้ยินด้วยคำพูดของคุณเอง เพื่อยืนยันว่าคุณเข้าใจถูกต้อง และ 5. อยู่กับปัจจุบันขณะ งดการใช้โทรศัพท์หรือคิดถึงเรื่องอื่นขณะฟัง การฟังอย่างแท้จริงคือการลงทุนในความสัมพันธ์ การให้พื้นที่กับผู้อื่นได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพที่เราสามารถมอบให้แก่กันและกัน และในที่สุดมันจะสะท้อนกลับมาเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในตัวเราเองอย่างมิอาจประมาณค่าได้ทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมด้วยความหมายที่แท้จริง บางครั้งในชีวิตเราก็แบกรับความคาดหวังมากมาย ไม่ว่าจะจากคนรอบข้าง หรือจากตัวเราเองที่เฝ้ารอคอยความสมบูรณ์แบบที่อาจไม่มีอยู่จริง เรามักจะมองเห็นข้อบกพร่องเล็กน้อยในตัวเองเป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่ต้องซ่อนเร้น หรือแก้ไขจนกว่าจะไร้ที่ติ และบ่อยครั้งการวิ่งไล่ตามสิ่งสมบูรณ์แบบนี้เองที่ทำให้เราเหนื่อยล้า หมดกำลังใจ และพลาดโอกาสที่จะได้ชื่นชมความงามที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเรา ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง คือร่องรอยที่บอกเล่าเรื่องราวการเติบโตและการเรียนรู้ของเราทุกคน ลองคิดดูว่าหากทุกสิ่งล้วนไร้ที่ติ โลกนี้จะขาดมิติและสีสันไปมากแค่ไหนกัน ผมเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อฟ้า เธอเป็นคนขี้อาย และมักจะวิตกกังวลกับคำพูดของตัวเองอยู่เสมอ เธอรู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง ไม่ฉะฉานเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ ซึ่งทำให้เธอไม่กล้าแสดงออกในที่สาธารณะ เธอเคยคิดว่านี่คือจุดอ่อนใหญ่หลวงในชีวิตของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เริ่มต้นการเขียนบล็อกเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เธอเริ่มถ่ายทอดเรื่องราวที่เธอสังเกตเห็นจากมุมมองอันละเอียดอ่อนของเธอ ความเป็นคนช่างคิดและช่างสังเกตของเธอ ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นความวิตกกังวล กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้งานเขียนของเธอลุ่มลึก และเต็มไปด้วยรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม ผู้อ่านหลงรักในสำนวนการเขียนที่จริงใจและอ่อนโยนของเธอ ฟ้าค้นพบว่าความไม่สมบูรณ์แบบของเธอในเรื่องการพูด กลับนำพาเธอไปสู่การค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงในด้านการเขียน และนั่นทำให้เธอภาคภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะเธอเปลี่ยนไปเป็นคนพูดเก่ง แต่เพราะเธอได้ยอมรับและใช้ประโยชน์จากตัวตนที่เธอเป็น ดังนั้น หากคุณกำลังรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวคุณที่ไม่สมบูรณ์แบบ ผมอยากชวนให้คุณลองมองมันด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป สิ่งแรกคือการฝึกยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เริ่มจากการมองเห็นข้อบกพร่องนั้น ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่คอยเตือนให้เราได้เรียนรู้และพัฒนา จงให้ความเมตตาแก่ตัวคุณเอง เฉกเช่นเดียวกับที่คุณให้ผู้อื่นในยามที่เขามีข้อผิดพลาด ประการที่ 2 คือการเปลี่ยนมุมมองจากความสมบูรณ์แบบไปสู่ความก้าวหน้า ทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ล้วนมีความหมายและคุณค่าในตัวมันเอง และประการสุดท้ายคือการค้นหาจุดเด่นที่อาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูด้อยของเรา บางครั้งความไม่สมบูรณ์ของเรานั่นแหละ ที่ผลักดันให้เราค้นพบเส้นทางใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะที่ไม่คาดคิด ชีวิตไม่ได้เรียกร้องความไร้ที่ติจากเรา แต่ชีวิตเรียกร้องความจริงแท้ และความกล้าหาญที่จะเป็นตัวตนอย่างเต็มภาคภูมิ แท้จริงแล้ว ชีวิตของเราทุกคนก็เปรียบเสมือนงานศิลปะที่ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งความสวยงามไม่ได้ที่ความปราศจากตำหนิใด ๆ แต่อยู่ที่การยอมรับในทุกเส้นสาย รอยขีดข่วน และสีสันที่ถูกเติมแต่งลงไป เพราะสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เราแตกต่าง และมีคุณค่าในแบบของเราเอง ขอให้คุณจงภูมิใจในตัวคุณเองในทุกๆวัน เมื่อจิตใจเดินทางมาถึงจุดเปราะบาง เรามักเลือกซ่อนเร้นมันไว้ใต้กำแพงแห่งความเข้มแข็ง คิดว่านั่นคือเกราะป้องกันเดียวในโลกที่ตัดสินจากความแกร่งกร้าว แต่ภายใต้เปลือกแข็ง เราพลาดโอกาสสัมผัสความจริงแท้ของมนุษย์ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความเปราะบางไม่ใช่จุดอ่อน หากเป็นประตูสู่ความเข้าใจตนเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง เป็นจุดเริ่มต้นการเติบโตที่ไม่เกิด หากปราศจากยอมรับความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ของเราทุกคน สังคมปัจจุบันเน้นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จและความไร้ที่ติ ผู้คนเชื่อว่าการแสดงออกถึงความอ่อนแอคือความพ่ายแพ้ หรือความไม่สมบูรณ์แบบ เราถูกสอนให้เก็บงำความเจ็บปวด ความสงสัย และความไม่มั่นคงไว้ภายใน แสดงออกแต่เพียงด้านที่แข็งแกร่งและมั่นคง ทว่าพฤติกรรมนี้กลับสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับผู้อื่น ทำให้โดดเดี่ยวและไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้จริง ลองนึกถึงเรื่องราวของฟ้า หญิงสาวที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เธอแบกรับความคาดหวังมากมาย เมื่อโปรเจกต์สำคัญผิดพลาด เธอรู้สึกโลกพังทลาย แทนที่จะขอความช่วยเหลือ เธอเลือกเก็บงำความกดดันนั้นไว้คนเดียว กลัวคนอื่นมองว่าเธอไร้ความสามารถ สุดท้ายร่างกายและจิตใจก็ทนไม่ไหวจนป่วย เธอต้องพักงานนาน ในช่วงเวลานั้นเองที่เธอตัดสินใจเปิดใจกับเพื่อนสนิท เล่าถึงความกลัว ความกดดัน และความรู้สึกผิดทั้งหมด สิ่งที่ฟ้าได้รับกลับมาไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น และความเข้าใจจากเพื่อน พร้อมคำแนะนำและกำลังใจ การเปิดใจครั้งนั้นไม่เพียงช่วยให้ฟ้าฟื้นตัวเร็วขึ้น แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับเพื่อนลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เธอมองเห็นว่าการยอมรับความเปราะบางของตนเองนำมาซึ่งการเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างแท้จริง และนั่นคือความเข้มแข็งรูปแบบใหม่ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน การที่เราจะยอมรับและโอบกอดความเปราะบางของตนเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือการเดินทางที่คุ้มค่า เริ่มต้นได้จากการอนุญาตให้ตนเองรู้สึกในทุกอารมณ์ ไม่ว่าสุข เศร้า โกรธ กลัว โดยไม่ต้องตัดสินหรือกดทับมันไว้ ฝึกที่จะสื่อสารความรู้สึกและความต้องการของตนเองอย่างตรงไปตรงมากับคนที่คุณไว้ใจ เรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เพราะการขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่มันหมายถึงคุณรู้จักขีดจำกัดของตนเอง และกล้าที่จะพึ่งพิงผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของผู้มีปัญญา นอกจากนี้ลองเปิดใจรับฟังเรื่องราวความเปราะบางของผู้อื่นด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสิน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสร้างสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้คนรอบข้าง และค้นพบว่า แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนต่างก็มีส่วนที่เปราะบาง แต่เป็นส่วนนั้นเองที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในที่สุดแล้ว การโอบกอดความเปราะบางไม่ใช่การแสดงออกถึงความอ่อนแอ หากแต่เป็นหัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความจริงใจ และความเข้มแข็งที่ยั่งยืน มันคือการกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แม้ในยามที่เราไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับในจุดเปราะบางของเรานี่แหละ คือพลังที่ขับเคลื่อนให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรค สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการเผยสิ่งที่อยู่ภายใน แม้จะรู้ว่ามันอาจจะถูกมองว่าอ่อนแอ
การได้สัมผัสกับหัวใจที่แท้จริงของผู้อื่น ผ่านความเปราะบางนั้น คือของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้และรับจากกันได้จริง
บางคราว ชีวิตก็คล้ายเส้นทางที่ทอยาว ท่ามกลางเสียงอึกทึกและความเร่งรีบ เราอาจเผลอหลงลืมว่า ความงดงามที่แท้จริง มักซ่อนตัวอยู่ในความสงบ และพลังที่แท้จริง ก็ถือกำเนิดขึ้นจากภายใน เราต่างวิ่งตามเป้าหมายที่สังคมกำหนด คล้ายผีเสื้อที่บินวนรอบกองไฟ แห่งความสำเร็จที่ส่องแสงเจิดจ้า จนบางครั้งก็หลงลืมที่จะฟังเสียงกระซิบจากใจตนเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า ความเข้มแข็งต้องมาพร้อมกับการแสดงออกที่ชัดเจน การประกาศชัยชนะ หรือการเป็นที่ยอมรับจากสายตาภายนอก แต่แท้จริงแล้วกลับมีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่งดงามและยั่งยืนกว่า นั่นคือพลังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในความเงียบสงบ ในห้วงเวลาที่เราได้ใคร่ครวญ ได้ทำความเข้าใจตัวเอง และได้ยอมรับในสิ่งที่เป็น ความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นภายในใจนั้น มักเป็นรากฐานอันมั่นคง ที่จะหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ไม่ว่าพายุจะโหมกระหน่ำรุนแรงเพียงใด ยกตัวอย่างเรื่องราวของพี่ยุ้ยวัยกลางคน ผู้ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงานประจำเป็นพนักงานบัญชีมาหลายสิบปี เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองมีอะไรโดดเด่น ไม่เคยแสวงหาการยอมรับจากใคร นอกจากการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด วันหนึ่ง พี่ยุ้ยถูกมอบหมายให้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์สำคัญ ที่ดูเหมือนจะเกินกำลังของเธอ เธอเครียด กดดัน และคิดจะปฏิเสธ แต่แล้วเธอกลับเลือกที่จะเงียบ พินิจพิจารณา และเริ่มต้นจากการจัดระเบียบความคิดตัวเอง ทีละเล็กละน้อย ไม่เร่งร้อน ไม่เปรียบเทียบกับใคร เธอใช้เวลาในแต่ละเย็นหลังเลิกงาน ทบทวนสิ่งที่ต้องทำ วางแผนอย่างรอบคอบ และค่อยๆ ลงมือทำไปทีละส่วน สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ แทนที่เธอจะรู้สึกอ่อนล้า พี่ยุ้ยกลับค้นพบความสุขในการได้เรียนรู้ และเติบโตจากความท้าทายนั้น โปรเจกต์จบลงด้วยดี และพี่ยุ้ยไม่ใช่แค่ผู้ที่ทำงานสำเร็จ แต่เป็นผู้ที่ค้นพบพลังภายในที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ พลังแห่งความสงบที่ทำให้เธอผ่านพ้นทุกอุปสรรคอย่างงดงาม และยังคงความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้เช่นเดิม แนวทางง่ายๆ ที่เราเองก็สามารถนำมาปรับใช้ได้ เริ่มต้นจากการจัดสรรเวลาให้ตัวเองได้อยู่กับความคิด ทบทวนสิ่งต่างๆ โดยปราศจากสิ่งเร้ารบกวน เพียง 15 นาทีต่อวัน อาจเป็นการนั่งเงียบๆ จิบชา หรือเดินเล่นในสวน ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปบ้าง ไม่ต้องพยายามหาคำตอบในทันที
2. คือการมองหาโอกาสในการเรียนรู้จากทุกสิ่ง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ และอย่าลืมชื่นชมความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเอง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่ปรากฏแก่สายตาผู้อื่น สุดท้ายคือการยอมรับว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง การเปรียบเทียบมักนำมาซึ่งความทุกข์ การโฟกัสที่การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องต่างหาก คือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน บางทีชีวิตอาจไม่ใช่การวิ่งแข่งที่ต้องมีผู้ชนะที่ชัดเจนเสมอไป แต่คือการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ที่จะค้นพบขุมทรัพย์แห่งความแข็งแกร่งจากภายใน ซึ่งเป็นสิ่งมีค่าที่ไม่อาจประเมินได้ด้วยสายตาภายนอก และเมื่อเราได้ค้นพบแล้ว โลกทั้งใบก็จะสว่างไสวด้วยแสงแห่งความเข้าใจ และความสงบสุขอย่างแท้จริง
ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยเรื่องราวใหญ่โต บางครั้งเราก็หลงลืมไปว่าพลังที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในความธรรมดาที่สุด ไม่ใช่ในชัยชนะอันยิ่งใหญ่หรือการประกาศก้องกังวาน แต่เป็นการยืนหยัดอย่างเงียบเชียบในวันที่ชีวิตท้าทาย เรามักมองหาแสงสว่างจากภายนอก โดยไม่รู้ว่าแสงสว่างนั้นจุดประกายจากภายในเรามาตลอด พลังนี้คือความอุตสาหะที่ไม่เรียกร้องการยอมรับใดๆ เป็นเพียงความมุ่งมั่นที่ผลักดันเราให้ก้าวผ่านแต่ละวันด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและสงบงาม ชีวิตมนุษย์ก็คล้ายกับการเดินทางในป่าใหญ่ บางเส้นทางราบรื่น บางเส้นทางขรุขระ บางครั้งเราเจอพายุ บางครั้งเราพบความเงียบงัน ความท้าทายเหล่านี้มิได้มีไว้ทำลายเรา แต่มีไว้เพื่อหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้นในแบบที่เราอาจคาดไม่ถึง พลังที่ซ่อนเร้นนี้มักปรากฏขึ้นยามเผชิญหน้าความยากลำบากโดดเดี่ยว ช่วงตัดสินใจอย่างหนัก หรือประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไร้ทางออก มันคือเสียงเล็กๆในใจที่บอกให้เราอย่าเพิ่งยอมแพ้ แม้กายจะเหนื่อยล้าเพียงใด การที่เรายังคงลุกขึ้นยืนในแต่ละเช้า การยังคงทำหน้าที่ตนเองสุดความสามารถ แม้ไม่มีใครมองเห็นความพยายามเหล่านั้น นี่คือภาพสะท้อนของพลังอันบริสุทธิ์และแท้จริง ลองย้อนมองไปยังเรื่องราวของคุณสมศรี แม่ค้าขายขนมไทยวัย 50 ปีที่ตลาดเช้าทุกวัน ถ้าตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อเตรียมขนมสารพัดชนิดให้พร้อมขาย แบกหามอุปกรณ์และขนมขึ้นรถสาธารณะสู่ตลาด ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ยิ้มแย้มทักทายลูกค้า แม้บางวันยอดขายจะไม่เป็นไปตามหวัง หรือต้องเผชิญอากาศที่ไม่เป็นใจ คุณสมศรีไม่เคยบ่น เธอเพียงจัดร้านใหม่ เก็บของแล้วกลับบ้านเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ ลูกค้าหลายคนรู้ดีว่า เธอมีลูกสาวป่วยติดเตียงที่ต้องดูแล การทำงานหนักของเธอไม่ใช่เพียงเพื่อปากท้อง แต่เพื่อรอยยิ้มและคุณภาพชีวิตของลูกสาว พลังใจที่เธอแสดงออกทุกวัน โดยไม่เรียกร้องความเห็นใจใด ๆ เป็นสิ่งที่สัมผัสได้และสร้างแรงบันดาลใจ
คุณสมศรีอาจจะไม่ใช่คนดัง ไม่ได้มีชื่อเสียงในสังคม แต่ความมุ่งมั่นและพลังใจอันเงียบสงบของเธอ เป็นบทเรียนชีวิตมีค่าอย่างยิ่ง แล้วเราจะบ่มเพาะพลังอันสงบงามนี้ได้อย่างไร สิ่งแรกคือการตระหนักรู้คุณค่าตนเอง เริ่มต้นจากการชื่นชมความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำทุกวัน ใช้เวลาสักครู่เพื่อสะท้อนคิดสิ่งที่เราทำสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ท้าทาย การแก้ปัญหาเล็กๆ หรือดูแลตัวเอง การมองหาความงดงามในการก้าวผ่านอุปสรรคแต่ละขั้น ช่วยให้เราเห็นว่าทุกปัญหาคือโอกาสในการสร้างความแข็งแกร่ง อย่ารอคอยคำชมจากภายนอก แต่จงเป็นผู้ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ เข้าใจว่าความสุขยั่งยืนมักผลิบานจากภายใน เมื่อเรายอมรับและเคารพเส้นทางชีวิตตนเอง การดูแลใจให้เข้มแข็งเหมือนการดูแลต้นไม้ คอยรดน้ำพรวนดินสม่ำเสมอ เพื่อให้มันเติบโตมั่นคง และพร้อมรับมือทุกฤดูกาล เมื่อเราตระหนักถึงพลังอันสงบเงียบนี้ เราจะพบว่าชีวิตมิได้ต้องการเพียงพิชิตโลกภายนอก แต่ยังต้องการการโอบกอดและชื่นชมโลกภายในของเราเอง การค้นพบความเข้มแข็งในความเรียบง่าย คือการค้นพบขุมทรัพย์ประเมินค่ามิได้ที่สถิตอยู่ในตัวเราทุกคน มันคือการเดินทางที่ปราศจากเสียงอึกทึก แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าแท้จริง
อยากได้พลังบวกต่อเนื่อง แค่กดติดตามช่องมะลิยาใจ แล้วไปต่อให้สุดใจกันต่อได้เลยค่ะ